มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งไปล่าขุมทรัพย์ในป่า แต่มีอยู่สองคนที่ตกไปในหลุมลึก เมื่อคนอื่นๆได้มาเห็นว่าหลุมมันลึกมากแค่ไหน พวกเขาก็ได้มองคนที่ตกไปในหลุมว่ามันหมดหวังแล้วที่จะรอดขึ้นมา ทั้งสองคนก็ไม่สนใจกับคำพูดของคนอื่นๆ และพวกเขาก็ได้พยายามที่จะออกจากหลุม ซึ่งกลุ่มคนที่อยู่ด้านบนนั้น ก็ได้แต่บอกให้ว่าเขายอมแพ้ซะ จนในที่สุดมีอยู่คนหนึ่งเริ่มถอดใจ และได้ตรอมใจตายในที่สุด แต่มีอีกคนหนึ่งหาทางออกอย่างไม่ลดละ คนอื่นๆก็บอกให้ยอมแพ้ไปอีกเหมือนเคย ยังไงก็ไม่มีทางรอด จนในที่สุดเขาก็ได้พยายามหาทางออกมาได้ในที่สุด คนอื่นๆต่างตกใจและถามเขาว่าเจ้าไม่ได้ยินที่พวกเราพูดเลยเหรอ ซึ่งคนที่รอดก็ตอบไปว่าข้านั้นหูอื้อและข้าเข้าใจมาตลอดว่า คนที่อยู่ด้านบนหลุมนั้นพยายามให้กำลังใจเขาอยู่เสมอ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาทำร้ายตัวเรา เพราะคำพูดของคนอื่นนั้นจะทำร้ายเราได้ก็ต่อเมื่อ เรานั้นเก็บมันมาคิด ผมหวังว่าเรื่องนี้จะให้ข้อคิดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม showearth ยศธร สวัสดีครับ